大家好，我是杨子，来优酷国际版 APP，用你们的语言打开沉香如屑，和我一起沉浸式追剧吧。
ทำอันใด เหตุใดถึงมองข้าแบบนั้น
เจ้าไม่หันมา แล้วจะรู้ได้อย่างไร
ข้ารู้สึกได้จากด้านหลังไงท่านแน่ใจนะว่าจะนอนด้านล่างได้นะ
ฮ่านี่ก็ดึกแล้ว นอนเถอะ
บนพื้นมันเย็น หากความเย็นเข้าร่างของท่านโรคเก่าก็จะกำเริบ จะแย่เอานะ เอาอย่างนี้ ข้านอนพื้น ส่วนท่านมานอนบนเตียงจะดีกว่า
นี่ <sighs>
ทำไม ทำอะไร
เอาอย่างนี้ พวกเรามาแบ่งเขตแดน เจ้านอนด้านนี้ ข้านอนด้านนี้ ห้ามล้ำเส้น เข้านอนอย่างสงบ
เอ๊ะ <sighs> ข้ารู้สึกว่าท่านวางแผนไว้ล่วงหน้านะเนี่ย
เปล่าซะหน่อย
เจ้าคนถ่อย ทำอันใด เหตุใดถึงมองข้าแบบนั้น
เจ้าไม่หันมา แล้วจะรู้ได้อย่างไร
ข้ารู้สึกได้จากด้านหลังไง งั้นท่านห้ามมอง หลับตา ห้ามมองข้า
ล้ำเส้นแล้ว
นั่นเพราะว่าท่านเอาแต่จ้องข้าอยู่ได้ ข้าก็เลยล้ำเส้น เข้าใจหรือเปล่า
<laughs> ถ้าเช่นนั้น ก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ทำอะไรอะ เฮ้ย
อย่าขยับ
เหตุใดถึงได้มีเทพเซียนหน้าด้านเช่นท่านด้วยนะ
นอน
ไม่เห็นสีหน้าที่สงบของเขามานาน คงเพราะหลังจากที่ท่านกลับสู่ตำแหน่ง ไม่ได้มีช่วงเวลาที่สงบสุขอีกเลย หากว่าท่านไม่ต้องเป็นอิ้งยวน เป็นแค่ถังโจวคนธรรมดา ข้าไม่ใช่เซียนรับใช้เหยียนตั้น แต่เป็นแค่ผู้ดอกบัวที่เขียนบทละครท่องโลกอย่างสนุกสนาน ก็คงจะดี
都怪时光风絮，红尘沙里吹向你。心自涌入潮汐，频频问及，情之所期。
เจ้าจ้องข้าอยู่เช่นนี้ ข้าจะนอนได้อย่างไร
却怕眼角泪滴，
นะ
一曲荣调你背影。
เจ้าคนถอย
<coughs>
我的痴情，我的絮语，一次看懂万物
เหยียนตั้น
飘逸。
ข้าเคยรับปากเจ้า ว่าจะทำหน้าที่ของตี้จุน ตอนนี้มีอันตรายอยู่รอบด้าน แดนสวรรค์ต้องเกิดศึก เพราะข้ากับตี้จุนย่อมต้องออกหน้าต่อสู้ในศึกที่เต็มไปด้วยอันตราย หากว่าวันใดข้าตายจากไป แต่ได้มีความอบอุ่นเช่นในค่ำคืนนี้ ข้าไม่มีสิ่งใดต้องเสียใจ